สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile ที เอช อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับก็ต้องยินดีกับแชมป์ ยู ซี แอล คนล่าสุดนะครับ Big Ear นะครับก็คือ Real Madrid นั่นเองฮะโอ้โหต้องบอกว่ากูรูตัวนะครับโอ้โห super save สุดๆเลยนะ โอ้เหนียวสุดๆเลยนะครับ เห็นแล้วอยากจะเอากูตัวมาอยู่ในทีมเหมือนกันนะเอออ่ะวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาแนะนำสิบเอ็ดผู้เล่นนะครับที่แบบว่าคุ้มราคาแล้วกันนะในงบไม่เกินแบบ ไม่เกินห้าล้านแต่ละตัวนั่นเองนะฮะก็จะเป็นตัวไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนจากสายฟรีนะครับผมเป็นสายสนับสนุนเกมนะครับผมพี่ป๊อปมีร้านแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองครับมีบริการเติม FIFA Mobile เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมรับเติมทุกแพ็คทุกราคาในเกมนะครับผมราคาถูกเกม สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผมสะดวกปลอดภัยใช้เวลาเติม ห้าถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นครับและทุกการเติมมีใบเสร็จไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอนและที่สำคัญครับเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะครับผมลิงก์เพจร้านพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถไปช็อปกันได้เลยนะครับคนแรกนะครับก็ต้องบอกว่านี่เลยครับคาซิยัสนะครับก็ต้องบอกว่าคุ้มราคาแล้วกันนะครับนะอยู่ในช่วงงบประมาณห้าล้านประมาณนี้ครับคาซิยัสก็คือหนึ่งในผู้เล่นที่คุ้มราคานะครับด้วย overall เก้าสิบหกนะครับคือแบบว่าไม่มีใครราคาถูกเท่านี้แล้วล่ะนะด้วย overall เก้าสิบหกนะครับอยู่ที่ประมาณห้าล้านสี่ประมาณนี้นะครับในเรื่องของความเหนียวความเซฟก็จากที่ได้ได้เล่น วี เอส เอ นะ วี เอส เอ เนี่ยเจอบ่อยมากๆเลยนะครับก็เหนียวอยู่นะเหนียวอยู่นะฮะมีลูกเซฟเซฟบินปัดได้ก็บ่อยนะฮะเออแต่ในเรื่องของการเล่น head to head ก็มีบ้างนะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ถ้าเราเล่น head to head นะครับยิงยังไงมันก็เข้านะอืมยกเว้นว่าแบบจะเหนียวหนึบแบบฟานเดอร์ซาอะไรเงี้ยแต่ว่าในส่วนของผู้รักษาประตูทั่วๆไปนะครับที่แบบว่าไม่ใช่ฟานเดอร์ซาลงมานะครับก็ คล้ายๆกันใกล้เคียงกันเท่ากันนั่นเองนะฮะคาซิยัสก็คือหนึ่งในความคุ้มค่านั่นเองนะครับสองครับ ซี บี นะครับก็ต้องบอกว่าในงบห้าล้านเนาะก็จะมีไม่กี่คนนะครับโคดี้นี่ก็เขาบอกว่าช้านะช้าแต่ว่ายังไม่เคยลองนะครับ นะอาราบ้าก็น่าสนใจนะครับที่น่าสนใจนะก็น่าจะเป็นเจอมาติบนะครับด้วย overall เก้าสิบสี่ครับอยู่ที่ประมาณไม่เกินห้าล้านนะครับเจติบนี่ดีกว่า ยู ซี แอล นิดนึงนะครับก็คือในเรื่องของความเร็วเนี่ยสูงขึ้นนะไม่ช้าเหมือนเดิมนะครับนี่เร็ว speed ดีขึ้นเหมือนเดิมนะฮะแต่ในเรื่องของกายภาพเนี่ยเหมือนเหมือนกันหมดเลยนะครับมี stat ที่เพิ่มเข้ามา ตาม overall ที่เพิ่มขึ้นนั่นเองฮะตัวนี้ก็ตัวที่หนึ่งนั่นเองครับ ตัวที่สองก็น่าจะเป็น U ตัวที่สองก็น่าจะเป็น ที เอส นี่แหละครับน่าจะเป็นโคดี้นะครับนะไม่งั้นก็รออาโรโคนะครับราคาลงมากว่านี้นะครับน่าจะน่าจะไม่เกินห้าล้านนะครับในน่าจะประมาณช่วงวันพฤหัสวันศุกร์นะน่าจะราคาลงมานะครับอาโรโคร่างนี้นะครับก็น่าสนใจนะครับเนี่ยครับความเร็วดีดีมากๆเลยนะครับดีตั้งแต่ร่าง ยู ซี แอล แล้วนะครับเนี่ยอาโรโคนะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นที่แนะนำนะในตำแหน่ง ซี บี นั่นเองนะครับในตำแหน่ง แอล บี นะครับก็มี ดีเบตมา สอง คนนะฮะความรู้สึกนะความรู้สึกนะก็คือเจ้าร่างนี้นะครับยังไม่เคยใช้เจ้าที่แบบที่ไม่ใช่ร่างนี้นะครับคือร่างนี้ใช้ประจำนะร่างนี้กับร่างนี้ยังไม่ใช้นะครับแต่ว่า stat ดีกว่าร่างนี้แน่นอนนะครับ กับดีเบตตัวนี้ครับเดวี่เดวี่ข้อเด่นคือเกมรับดีมากๆเลยนะครับเกมรุกอาจจะไม่อาจจะไม่หวือหวาเท่าเจ้านะครับ เจ้าสองร่างนี้นะครับเกมรุกดีมากๆครับเกมรับอาจจะ ความรู้สึกนะความเกมรับอาจจะ เดวี่อาจจะดีกว่านะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบสายไหนนะครับถ้าสายพรีเมียร์ลีกก็แนะนำเจ้าคานเซโลครับแต่ถ้าไม่ยึดติดสายนะครับเดวี่ก็น่าจะเป็น choice ที่ดีเช่นกันนะครับราคาต่างกันไม่เยอะครับเนี่ยตัวเก้าสิบสี่กับตัวนี้ครับต่างกันนิดหน่อยเองครับนะประมาณนี้นั่นเองครับต้องบอกว่าในตำแหน่ง อาร์ บี ครับก็มีคู่แข่งกันไม่เยอะนะครับซานิติก็ยังยืนหนึ่งอยู่นะครับยืนหนึ่งนะครับถ้าไม่รวมฟิลิปลาม ร่างนี้นะฮะ <laughs> เขาคือยืนหนึ่งนะตำแหน่งนี้นั่นเองนะแต่ถ้างบไม่ถึงนะครับอยู่ที่ประมาณสักไม่เกินห้าล้านนะก็น่าจะเป็นตัวนี้ครับคาร์ลอสอัลเบโตนะครับคาร์ลอสอัลเบโตนี่คล้ายๆซานิติเลยนะครับจากที่เล่นมานะครับถือว่าเกมรับนี่ดีนะครับเกมรุกอาจจะไม่หวือหวาเท่าซานิตินะครับแต่ว่าเกมรับนี่แน่นดีนะฮะ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่แนะนำนั่นเองนะครับมาดู ซี เอ็ม กันบ้างตำแหน่ง ซี เอ็ม นะครับก็เป็นที่ได้รับความนิยมกันมากมากเลยนะครับเพราะว่าตำแหน่งเหล่านี้นะครับเป็นอะไรที่แบบมันจะต้องใช้นะครับเนาะ ซี เอ็ม เนี่ยเป็นอะไรที่ต้องใช้นะครับ ซึ่งราคา ซี เอ็ม เนาะก็ต้องบอกว่าราคาสูงเหมือนกันนะฮะในตัวที่ดีๆหน่อยนะครับก็ราคาได้เรื่องเหมือนกันนะตัวที่แนะนำนะฮะก็น่าจะเป็นเซดอฟนะครับเซดอฟนะแต่ว่าราคาก็ยี่สิบล้านนะแต่ถ้าในงบห้าล้านจริงๆนะครับก็น่าจะเป็นอีริกเซนแหละนะความรู้สึกนะอีริกเซน น่าสนใจนะฮะ แมนก็โมดริกครับโมดริกร่างนี้ครับโมดริกร่างนี้ถือว่าสองตัวนี้ดีครับอ่าในตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม นะครับก็ต้องบอกว่ามีการแข่งขันดูเดือดกันเหมือนกันนะฮะแนะนำเป็นร่างใหม่ดีกว่านะซึ่ง เฟสนี่ก็ราคาจะอยู่ช่วงประมาณนี้ครับอยู่ที่ประมาณแปดล้านเนาะซึ่งมันก็สูงอยู่นะครับเฟสนี่ก็จะเป็นเด่นในเรื่องของเกมรุกนะเกมรุกนี่ถือว่าเติมดีมากๆนะครับบางทีเติมดีกว่า ซี เอ็ม บางตัวอีกนะ <laughs> แต่ว่าเกมรับนะครับอาจจะแบบอาจจะไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่นั่นเองนะฮะ ก็จะอยู่ที่ประมาณแปดล้านกว่าๆนั่นเองนะครับแต่ถ้าแบบงบประหยัดจริงๆนะครับคุ้มราคาเลยนะครับก็น่าจะเป็นโรดี้ครับโรดี้นี่ก็น้องๆรายการเลยนะหนึ่งสูงนะครับสองเกมรับดีนะครับสามเกมรุกก็ไม่ค่อยเติมเท่าไหร่นะก็น่าจะเหมาะกับ ซี ดี เอ็ม นะ ซี ดี เอ็ม มันจะต้องตัดเกมรับได้ดีๆนะครับมันถึงจะเอาอยู่นะครับซึ่งโรดี้นะครับก็น่าจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ที่สุดแล้วล่ะนะครับคุ้มราคา โอเวอร์ เก้าสิบสาม ด้วยนั่นเองนะฮะตำแหน่ง อาร์ เอ็ม นะครับก็ต้องบอกว่าในงบไม่เกินห้าล้านนะครับก็มี choice ให้เลือกไม่เยอะนะครับส่วนหนึ่งคือเขาไปเล่นตัว อาร์ ดับเบิลยู มากกว่านะที่จะเล่นแผน อาร์ เอ็ม นั่นเองครับแต่ว่าถ้าใครที่เล่นแผน อาร์ เอ็ม นะครับก็ ดูแล้วนะครับน่าจะเป็นลาฟินยานะครับน่าจะคุ้มราคาดีครับด้วยตรงนี้ครับ เนี่ยครับด้วยเท้านะครับห้า สี่นะครับแล้วก็พลังงานเหลือล้นทนเหลือหลายนะครับก็ stat ดีด้วยนะนี่ความเร็วดีด้วยนั่นเองครับราคาอยู่ช่วงประมาณสักสามล้านนะครับก็เนี่ยครับสายเริ่มต้นเกมนะครับสามารถที่จะเอาไปใช้ได้ยาวๆอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะนะ ตัวนี้ก็น่าสนใจนั่นเองนะฮะ มาดูในส่วนของตำแหน่ง แอล เอ็ม กันบ้างนะครับ แอล เอ็ม นี่ก็ต้องบอกว่ามีหลายคนนะฮะก็ชื่อชั้นของซอนเนี่ยน่าจะดูเด่นนะครับ แอล เอ็ม แอล ดับเบิลยู นะครับซอนเนมานะครับจะก็จะดูเด่นนิดนึงแต่ว่าถ้าตำแหน่ง แอล เอ็ม จริงๆเนี่ยก็จะมีแค่ไม่กี่คนนะมีซอนมีแรดฟอร์ดแล้วก็มีคาร์สโกนั่นเองครับเนาะมีมูเนียนเข้ามาเกี่ยวข้องแต่มูเนียน เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับก็มีสามคนเนี้ย มีสามคนนี้แหละนะครับที่น่าสนใจนะครับเนี่ยครับถ้าเป็นซอนนะครับราคาเอื้อมถึงก็อยู่ช่วงประมาณนี้ครับซอนเก้าสิบเอ็ดนะอยู่ที่ประมาณ ไม่เกินห้าล้านประมาณนี้ครับแรดฟอร์ดก็ดูดีนะครับนี่ครับแรดฟอร์ดจะมีในเรื่องของ speed ครับ นะครับ speed ดีนะครับแม้จะ over เก้าสิบสองก็ตามนะครับเนี่ยแต่ว่าเท้านะครับเนี่ยเท้าซ้ายอยู่ที่สามเท่านั้นเองนะครับแต่โดยรวมอื่นๆเนี่ย ถือว่าดีนะครับแรดฟอร์ดนะครับแล้วก็นี่ครับตัวคาราโซครับ จากกิจกรรม ที เอส นะครับเนี่ยครับเท้าดีมากๆเลยนะครับเนี่ยพลังงานอาจจะเหนื่อยเหนื่อยเร็วนิดนึงนะฮะนี่ครับอยู่ช่วงประมาณสักแปดประมาณนี้เนาะ skill move สี่ดาวอันนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับเนี่ยครับ stat ดีด้วยนะครับนี่โอ้ความเร็วดีมากๆเลยนะฮะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่ น่าจะดีสุดแล้วล่ะนะคุ้มราคานะอ่าและตัว ซี เอ เอ็ม นะครับก็ต้องบอกว่าในงบห้าล้านเนี่ยมีให้เลือกหลายตัวมากๆเลยนะฮะอ่าตัวแรกที่แนะนำนะครับก็ต้องบอกว่า น่าจะเป็นตัว Savage นะครับนะก็คือใช้แบบประจำเลยนะครับ Savage มีข้อดีตรงหนึ่งก็คือถูกนะครับสองก็คือเท้าที่ห้าทั้งคู่ครับแล้วก็พลังงานเหลือล้นครับอยู่ที่สิบเต็มสิบครับแล้วก็ skill move สี่ดาวนะครับอันนี้คือคุ้มราคาสุดๆแล้วนั่นเองนะฮะสองก็น่าจะเป็นบัลลักครับนะบัลลักตัวนี้ก็ stat ดีมากๆเลยนะฮะนี่ครับ เนี่ยเท้าสี่ ห้าครับพลังงานก็เต็มสิบเหมือนกันนั่นเองครับ skill move สี่ดาวครับนะแต่อาจจะเป็นกองกลางตัวรุกที่แบบว่าเน้นรับได้ด้วยนะ <laughs> อาจจะไม่พิ้วเท่าไหร่นะครับนะแต่ถ้าชอบพิ้วๆนะครับก็น่าจะเป็นบรูโน่ครับเพิ่มตังค์อีกนิดนึงครับบรูโน่นี่พิ้วแน่นอนนะฮะเนี่ยครับความพิ้วนะครับแต่ว่าในเรื่องของความถนัดเท้าเนี่ยอาจจะมีข้อด้อยนิดนึงนะฮะ อาจจะต้องเข้าขวาแล้วค่อยค่อยยิงนะครับนะ ถ้าไม่ชัวร์นะครับเข้าขวาแล้วค่อยยิงดีกว่านั่นเองนะครับสำหรับบรูโน่นะครับส่วนซอนนี่อาจจะไปติดตรง แอล ดับเบิลยู แอล เอ็ม นะครับนะก็เลยไม่ค่อยอยากจะแนะนำถามว่าซอนดีไหมดีนะครับดีดีดี ดีมากๆเลยนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าจะชอบตัวไหนนั่นเองนะฮะมาดูในเรื่องของ แอล ดับเบิลยู บ้างครับ แอล ดับเบิลยู นี่มีหลายตำแหน่งมากๆเลยนะฮะคนที่น่าสนใจนะฮะน่าจะเป็นน่าจะเป็นเนมาครับเนมาร่างนี้ครับคือเก้าสิบสี่ครับราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดแปด ล้านนะ ถ้าเพิ่มตังมาได้อีกนิดนึงนะครับ คิดว่าน่าจะใช้ได้ยาวๆนะครับนะ แต่ถ้าไม่มีงบจริงๆนะครับ ก็น่าจะเป็นพวกซอนนะครับ เอ็มเปเป้นะ ไม่รู้ซอนจะติดตำแหน่งกันหรือเปล่านะ แต่ถ้าไม่ใช้ แอล เอ็ม นะครับ ใช้ซอน แอล ดับเบิลยู ก็ได้ครับเนี่ยครับ อยู่ที่ประมาณสัก สี่จุดสอง ล้านนะครับ เอ็มเปเป้ก็พอได้ครับ มาที่ตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู บ้างครับ อาร์ ดับเบิลยู นี่คุ้มๆราคานะครับ ใช้ได้ดีๆเนี่ยก็คือโรดิโก้ครับ สิบ ล้านนะครับ เก้าสิบสี่ นะครับ สิบ ล้าน แต่ว่าก็ราคาก็ได้เรื่องอยู่เหมือนกันนั่นเองนะฮะ ตัวที่คิดว่าน่าจะคุ้มราคาสุดนะครับ คือแบบว่าซื้อแล้วสามารถขายได้ด้วยนั่นก็คือมาเลสนั่นเองครับ มาเลสมีข้อดีตรงที่ราคาถูกครับ อยู่ช่วงไม่เกิน สาม ล้านนะ เท้า สี่ ห้า อะไรประมาณนี้ครับเนี่ย ความพลังงานอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า skill move เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนั่นเองนะฮะ stat ดีด้วยนั่นเองครับ และกองหน้าที่ไม่เกิน ห้า ล้านครับ ก็ <laughs> จะบอกว่าเดอะบอยก็กระไรอยู่นะเดอะบอย อืม เหมาะกับเป็น ซี เอ็ม มากกว่านะ แต่ถ้าใครชอบเดอะบอยที่เป็นตำแหน่งกองหน้า <laughs> ก็ลองดูก็ได้นะครับ ก็ถือว่า ลองดูแล้วกันนะ ยังไม่เคยใช้หรอกครับ กองกองหน้าที่เป็นเดอะบอยนะฮะ แต่ว่าถามว่าเดอะบอยดีไหมก็ดีนั่นแหละนะครับ อ่าและกองหน้าครับที่อยู่ในงบนะ ที่อยู่ในงบนะครับ จากที่ดูดูเนี่ยนะครับ ก็น่าจะเป็น มานี่นะครับ มานี่เก้าสิบสามนะครับ เพราะว่านี่ครับเท้าห้าทั้งคู่ครับ พลังงานดีด้วยนะครับนี่ครับเก้าเต็มสิบครับ skill move สี่ดาวนั่นเองครับนะ ก็ถือว่าดีด้วยนะครับนี่ stat ดีมากๆเลยนะครับ หลายอย่างมากๆเลยนะฮะ ลองลงมาก็ อืม ใครดีอะโอบาเมยองนะ โอบาเมยองนี่ก็ถือว่า ตัวดีเหมือนกันนะครับนี่ ก็ยังใช้อยู่นะครับนี่โอบาเมยองนะครับ stat ดีนะครับ เท้า สี่ ห้า นะครับ skill move สี่ดาวครับ ตัวนี้ก็ได้ครับดันกริชนะครับ แต่ว่ายังไม่เคยใช้นะ <laughs> ดีตรงที่เท้า ห้า ทั้งคู่ครับนี่ครับ พลังงานดี skill move ดีครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรครับอ่าลูกกลางอากาศอาจจะอาจจะเป็นด้อยนิดนึงนะครับ ข้อนี้นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะนี่ก็เป็นการจัดอันดับส่วนตัวนะ ที่แบบว่ามองว่าคุ้มราคาแล้วกันนะครับ ที่แบบใช้ได้แล้วก็ใช้ไต่ rank ได้นะครับ นักเตะก็คุ้มราคาแล้วกันนะครับ ถ้า มีกิจกรรมใหม่มานะครับเราก็สามารถที่จะแลกตัวอื่นๆมาทดแทนตำแหน่งที่พี่แนะนำอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่าตำแหน่งที่พี่แนะนำมันอยู่งบไม่เกิน ห้า ล้านคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ